ครับ สวัสดีครับ อันนี้ FC นะครับ FC ใจดีนะครับ รางวัลพิเศษนะครับ
อันนี้พิเศษ
ครับ อันนี้รางวัลพิเศษนะครับ
ขอบคุณค่ะแม่ใหญ่ เอาลูกอ่ะ ค่ะ ลูกอ่ะ นี่พิเศษ
ครับ อันนี้ก็ FC ใจดีนะครับ ให้รางวัลพิเศษนะครับ ขอให้ FC นะครับ มีความสุขมากๆ นะครับ
คุณป้านะครับ คุณป้านะครับ
ค่ะ
พิเศษจากคุณป้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับ
หมดพอดีค่ะ
เอาเหรอ
แลกมา 15 ใบ พี่ของ
เออ ขอให้มีความสุขนะครับ
ลำ ลำแล้วทำไมไม่มารับ
อ๋อ ไม่เป็นไร ไปรับพิเศษ
รับพิเศษต่างหากครับ
เอาหวยเงินล้านไปไหม
เงินล้านให้เลยนะครับ อ่ะ มอบเงินล้านให้เลยนะครับ
นี่อายุป้าแตน
บ่เทดอก เดี๋ยวสิอัดให้เนาะ
ถ้าออกตรงนั้นแล้วเดี๋ยวตามมานะ
เออ
ได้เยอะกว่าเขานะครับเนี่ย ได้เยอะกว่า
โอ้ จะมอบรางวัลนี่ก็รางวัลใหญ่
แลกมา 15 ใบหมดเลย
ครับ อันนี้ก็ขอให้ FC นะครับ
ยกมือเลยนาย
มีความสุขนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ผมเด็กชาย เด็ก